ครับเดี๋ยวลองไปดูข้างใน ถือว่าสวยงามจริงนะครับแต่ขนาดนี้ยังไม่ลงสีนะครับเนี่ย คนเยอะมาก จุดนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของงานของไอ้นี่นะครับแล้วคนจะถ่ายเยอะมากตรงนี้นะ สวยงามมากนะครับถ้าใครอยากมาลองมาดูนะครับแถวจังหวัดนครนายก ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับประมาณ ร้อยกว่าโลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองไปกราบไหว้ดูนะครับ องค์ใหญ่มากนี่ข้างในเนาะเราไม่ได้ เดี๋ยวเราลองไปกราบไหว้นะครับแต่ว่าคนเยอะมากอ่ะ เราก็อยากไปกราบไหว้นะครับแต่คนเยอะมากเห็นไหมครับแต่ว่าเป็นบาง พญานาคเป็นบางตัวยังไม่มีเกล็ดนะครับผม เห็นไหมครับคนเริ่มทยอยมาคนเริ่มเยอะมากตอนนี้ มาแบบ เยอะจริงๆครับคน ลองดูรอบๆนะครับผมก่อนจะออกไปนะ ว่าเฮ้ยตอนนี้4 โมงแล้วเหรอ พอดีวันนี้เวลามีจำกัดไงต้องไปข้างนอกต่ออีก นะครับองค์พระน่าจะเป็นไฮไลท์ของงานนะครับเนี่ย คนเยอะมาก มาก่อนกลับนะครับมา ข้าวไปนะครับ ออกไปดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นแล้วตอนนี้ โอ้อันนี้คือทางเข้านะครับเห็นไหม ทางแบบอลังการมากครับอลังการสวยงามมากจริงๆนะครับเห็นไหม สวยงามมากนะครับแบบถ้ำจำลองนะครับสวยงามจริงๆ อันนี้บริเวณรอบนอกนะครับเดี๋ยวมา ดูรอบนอกก่อน โอ้โหหน้าถ้ำถือว่าอลังการมากนะครับ นี่ก็มีพระปู่ฤาษีนะครับผมปู่ฤาษี มานะครับก่อนกลับอันนี้บริเวณหน้าทางเข้านะครับผมหน้าทางเข้า แต่ว่าตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับผมมา เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนนะครับ เมื่อกี้คนเยอะเหมือนกันนะ หาทางออกก่อน ว้าว สวยงามนะครับนี่น่าเป็นทางออกนะครับเดี๋ยวเรากลับดีกว่าเนาะ พอดีว่ามันเย็นมากแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม พวกนี้จะเป็นเสาจำลองนะครับคือมันจะไม่ใช่ว่าเป็นไม้จริงนะมันจะเป็นแบบพวกไอ้ปูนอ่ะเข้ามาปั้นเป็นเสานะครับ สวยงามมากนะครับผมมา ถ้าว่าใครอยากมาได้นะครับผมแถวแถว นครนายกนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับถ้าว่าใครอยากมานะ แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งจะทำนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลงสีนะยังไม่ทำนู่นทำนี่ทำแค่เป็นบางอย่างนะครับเพิ่งจะต่อเติมเป็นบางอย่างมา อันนี้นะครับผมทางเข้านะครับ นี่ลองรอบๆนะครับ ถ้าว่าเป็นไม้จริงก็ดีเนาะไม้โคตรใหญ่เลย แต่ว่ามันไม่ใช่ไม้จริงนะมันเป็นแค่เสาปูนอ่ะ อันนี้คือทางออกนะครับทางออก <coughs> เห็นไหมครับฐานพวกนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเห็นไหม ฐานพวกนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ถ้าว่าเขาต่อเติมเสร็จอะทำเสร็จน่าจะดีกว่านี้นะเพราะว่านี้คือยังทำไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอเที่ยวหน้าครับน่าจะมาอีกเลยเที่ยวหน้าก่อน ไป ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงนะ3 4 5 โมงละ สวยมากนะครับผม อันนี้ทางออกนะครับแต่ทางออกก็ยังเหมือนเดิมเขายังทำไม่เสร็จเหมือนเดิม เขากำลังทำอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าไปทางขึ้นเมื่อกี้อ่ะ เป็นพญานาคสวยมากเลย
လေးပါထိုင်နေ ဟိုလည်းမရဘူး လာအဲ့ဒါလည်းမိုက်လည်းရိုက်တယ်
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม อยู่แถวจังหวัดนครนายกนะครับถ้าว่าใครอยากมานะครับจะมีองค์พระพุทธรูปใหญ่มาก ถือว่าปางนี้ใหญ่มากนะครับไม่รู้ว่าเรียกว่าพระพุทธรูปอะไรนะ โอ้ยเหนื่อย
เชิญนะครับ มีความศรัทธาถวายสังฆทานก็เรียนเชิญนะครับด้านนี้ได้เลยนะครับ จะได้ดำเนินการพร้อมกับชุดนี้ได้เลยนะครับ สำหรับการถวายสังฆทานที่วัดมณีวงศ์แห่งนี้ไม่จำกัด จตุปัจจัยนะครับเท่าไหร่ก็ได้เพียงแต่ขอให้ท่านทำด้วยความบริสุทธิ์ใจสบายใจทำแล้วไม่เดือดร้อนก็ขอยินดีและขอโมทนาด้วยนะครับ
อันนี้
พร้อมแล้ว
ไปไหนแล้วครับเนี่ย
ก็เรียนเชิญด้านพร้อมแล้วด้านนี้เลยนะครับ เชิญได้เลย
เลยนะครับเชิญนะครับ ก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับ ท่านที่มีสติ๊กเกอร์นะครับจะได้เข้าวังพญานาคนะครับเดี๋ยวขอเชิญได้เลยนะครับเชิญครับ
ไหว้พระเรียนเชิญด้านซ้ายมือเลยนะคะเข้าตรงเณรน้อยเลยนะคะ
ขอเชิญได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่อยู่นะอยู่นะครับทำงานอยู่นะ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับนะครับเดี๋ยวรบกวนแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่มีโคเลยอ่ะ
เพื่อรับสติ๊กเกอร์เราจะได้เดินเข้าวังพญานาคอย่างปลอดภัยเลยนะครับขอเชิญได้เลย
ไหว้พระเรียนเชิญด้านซ้ายมือเลยนะคะเข้าตรงเณรน้อยเลยนะจ๊ะเข้าไปไหว้พระประจำวัดของเราก่อนนะคะแล้วค่อยขึ้นกราบสักการะพระปู่แม่ย่าด้านบนนะจ๊ะเรียนเชิญไหว้พระด้านในก่อนจ้า
อันนี้ครับก่อนกลับเดี๋ยวลองไปดูข้างหน้านะครับ โอ้ข้างหน้าจะเป็นศาล
เดี๋ยวขอเชิญได้เลยนะครับตรงนี้ไหว้ขอพรนะครับ
จีนนะครับ โอ
อันนี้พี่ได้วัดอุณหภูมิหรือยัง
้
ยังนะ เดี๋ยวพี่ไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวรบกวนนะ เดี๋ยวพี่เดินลงตรงนี้นะ หรือว่าพี่จะ ยังไงก่อนจะไหว้ก่อนไหมหรือจะไปวัดก่อนแล้วแต่
โอ้
วัดก่อนเดี๋ยวพี่เดินเข้าไปเดี๋ยวพี่เดินกลับมาไหว้
องค์ใหญ่มากครับถ้าว่าใครนะครับโอ้โหใหญ่จริง
ถ้าไหว้ก่อนเดี๋ยวพี่ก็ไหว้แล้วเดี๋ยวพี่เดินเข้าไปด้านในวัดอุณหภูมิ
องค์ใหญ่มากนะครับผม
จะได้เข้าวังพญานาคได้ถ้ามีสติกเกอร์
นะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้เข้านะครับรบกวนแป๊บหนึ่งนะ
อันนี้บริเวณ
เดี๋ยวขอเชิญได้นะครับตรงนี้ไหว้ขอพรนะครับส่วนท่านใดที่จะวัดอุณหภูมินะครับ
รอบๆวัดนะครับก่อนเราจะกลับนะครับผมก่อนเราจะกลับนะ
เพื่อเข้าวังพญานาค
เดี๋ยวเราลองมาดูรอบๆวัดก่อนนะครับก่อนจะกลับนะครับ
รบกวนเดินตรงมาตรงช้างเลยนะครับ
ก่อนจะกลับนะครับผม
รบกวนเลยนะ เพื่อรับสติกเกอร์แล้วเราจะได้เข้าวังพญานาคได้นะครับ
ลองดู
ขอเชิญได้เลยนะครับ ตรงนี้เราทำบุญตามกำลังศรัทธานะ
กำแพงวัดถือว่าสวยมากครับทำแบบอลังการมากอ่ะ
ขอเชิญได้เลยนะครับเขียนชื่อนามสกุลเลยพี่ เขียนชื่อนามสกุลเลยหนูหยิบเลย3 ดอกเลย
โอ้ทำแบบสวยงามมากครับผม อันนี้คือกำแพงนะครับ
เขียนชื่อนามสกุลเลยนะครับใส่หลวงพ่อแดง
ทำแบบอลังการสวยงามมากนะครับผม
พี่เขียนชื่อก่อนเลยนะครับ ครับผมเขียนชื่อนามสกุลเลยนะครับ
อันนี้ บริเวณรอบๆวัดนะครับผม
เดี๋ยวอันนี้นะครับพี่
แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จนะถ้าว่าทำเสร็จน่าจะดีกว่านี้นะครับผม
พี่ให้ลงตรงนู้นก็ได้เรียบๆนะเดี๋ยวเธอจอดตรงหน้าโบสถ์
นี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นกำแพงวัดนะครับถือว่าสวยงามมากครับสวยงามจริงๆตรงๆสวยงามจริงๆ
เฮ้ ยดูที่จอดให้พี่เขาแป๊บนึงเลย
สวยงามมากนะครับสวยงามมากมีทั้ง
เฮ้ย ดูที่จอดรถเข็นให้พี่เขาหน่อย
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบถ้ำพญานาคนะครับจำลองนะครับถือว่าสวยงามมากนะ
พี่เขามีรถเข็นมา ให้จอดตรงนู้นอ่ะจอดพี่ ให้จอดตรงนู้น
นี่นะครับ
ใช่ให้พี่เขาลงก่อน
องค์ใหญ่มากนะครับ
ให้พี่เขาลงก่อน
ถ้าว่าใครอยากมาลองมาได้นะครับแถวจังหวัดนครนายกนะครับผม
ไม่ใช่ตรงนี้
สวยงามจริงๆ
เดี๋ยวจะให้จอดตรงนู้น เดี๋ยวอันเนี้ยให้พี่เขาลงรถก่อน นะให้พี่เขาลงรถก่อน
มา ก่อนจะกลับนะครับผมบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวว่าคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม
เดี๋ยว ดูให้พี่เขาจอดตรงนั้น
สวยงามมาก
ตรงนี้ขอเชิญไหว้ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้พี่ครับวัดอุณหภูมิหรือยัง
เดี๋ยวลองดูรอบๆนะครับ ก่อนเราจะปิดคลิปนี้นะครับผม
ได้วัดอุณหภูมิกันหรือยัง
นี่
นะครับถ้าจะเดินเข้าวังพญานาครบกวนวัดอุณหภูมิก่อน
ลอง
ถ้ามีสติกเกอร์อาจจะไม่ให้เข้าวังพญานาค
ดู รอบๆนะครับผม ก่อนเราจะปิดคลิปนี้นะครับ
นะครับจุดวัดอุณหภูมิเราอยู่ด้านนี้นะ
เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย
ครับผมรบกวนแป๊บนึงวัดอุณห